เราเคยนำเสนอเรื่องของน้องภูผาเป็นพ่อค้าตัวจิ๋วไง
อา
ที่ 10 ขวบเท่านั้นแต่ว่าขายปลาทอดช่วยแม่ได้
ที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่
โอ้ใช่แล้ววันนี้มีอีกคนนึงค่ะอายุพอๆกับน้องภูผาเลยค่ะเขาเป็นพ่อค้าตัวจิ๋วเหมือนกัน
ครับ ครับ
อยากจะหารายได้เสริมเปิด YouTube เรียนรู้วิธีแกะรองเท้าลายรองเท้าฟองน้ำขายสร้างรายได้หลักพันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปที่สวนของพ่อหมู่ที่ 1 ตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบล ไปรู้จักกับน้องภูมิเอียดอ่อนค่ะ อายุ 11 ขวบ
ครับ
เป็นนักเรียนชั้นป .4 โรงเรียนธาดานุสรณ์ค่ะ ตอนนี้เขากำลังใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมเนี่ยนั่งวาดแล้วก็แกะลายลงบนรองเท้าแตะฟองน้ำตามที่ถอดแบบมาจาก YouTube หรือว่าแบบที่ลูกค้าต้องการค่ะซึ่งตัวน้องภูมิเองเนี่ยเขาสนใจการวาดลายการ์ตูนแล้วก็วิดีโอจากใน YouTube นะ แล้วก็ฝึกฝนเองทดลองแกะลายเอง วาดลายเรื่อยมาค่ะจนมีรุ่นพี่คนนึงเนี่ยเขาบอกว่าไหนๆก็ชอบวาดลองไปทำบนรองเท้าแตะฟองน้ำดูสิ น้องภูมิเขาก็สนใจค่ะแล้วก็ศึกษาอย่างจริงจังเริ่มจากทำให้พ่อแม่ใส่ไปออกโชว์ตามงานต่างๆพอพ่อแม่ใส่แล้วเริ่มมีลูกค้าสนใจ
ครับ
เริ่มติดต่อขอสั่งซื้อแล้วสิซึ่งตอนนี้ตัวน้องภูมิเองมีแบบให้ลูกค้าเลือกกว่า100
อืม
เดี๋ยวลูกค้าเหลือกใช่ไหมเปิดเลยลูก
แบบเลยนะคะดูสามารถเลือกได้เลยแบบ
โอ้โฮ
มีกี่แบบเดี๋ยวน้องพิมพ์มา
ไหนแม่เป็นหมีภูก็ได้หรือว่าจะเป็น
หมีภู ครับ
ก็ได้ลูกไล่แบบ
ลายกระหนกสวยๆก็มี
เอาเปิดเลยเปิดเลย
ทั้งลายการ์ตูนลายดอกไม้ลายมังกรอื่นๆอีกมากมายขายให้ค่ะในราคาคู่ละ 200-300 บาท
ครับ
หลายคนอาจจะมองว่าทำไมแพงจังต้องบอกนะว่าคู่
อา เอางานฝีมืออะ
บางคู่ง่ายๆก็อาจจะชั่วโมงเดียวแต่บางคู่เนี่ยน้องเขาทำถึง2วันนะคะ
ครับ อื
โอ้เห็นแบบนี้แล้วซึ่งปัจจุบันเนี่ยน้องภูมิเขาแกะลายรองเท้าฟองน้ำมาปีหนึ่งแล้ว
ม โอ้โฮ
ก็สร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองเนี่ยเดือนละ 2-3,000 บาทเลยทีเดียวก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาจะขายได้ประมาณ 4-5 คู่ใครสนใจนะคะลองไปดูได้นะคะทางเพจ Facebook ที่ชื่อว่าเกิบแอนเกือกแกะลายตรังค่ะ
<chuckles> โอ้โฮชื่อนี้สะดุดตาจริงๆนะครับ
เงินที่ได้เนี่ยน้องภูมิบอกแบบนี้ค่ะจ่ายค่าเทอมซื้อหนังสือและก็อุปกรณ์การเรียนต่างๆเพื่อที่จะแบ่งเบาคุณภาระของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตั้งใจจะทำไปเรื่อยๆหากเปิดเทอมก็ยังทำนะเดี๋ยวใช้เวลาว่างหลังทำการบ้านเสร็จมาแกะต่ออุ้ยน่ารักเลยทีเดียว
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องภูมิกันค่ะ
ผมดูใน YouTube แล้วก็ผมสนใจครับ แล้วก็เริ่มทำเลย
กี่ปีละ
ประมาณ1 ปีได้แล้วครับ
แล้วก็มาแกะลายขายที่ไหนบ้างคะ
ก็ขายที่นี่แล้วก็ขายในเพจครับ
เพจชื่อ
เกิบแอนเกือกแกะลายครับ
ลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ก็ ขายดีอยู่ครับ
ราคาคู่ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่200ครับ แล้วก็300ขึ้นไปครับ
เงินที่ได้นี่แบ่งไปไหนบ้างคะ
แบ่งไปจ่ายค่าเทอมแล้วก็ซื้อหนังสือสมุดครับ แล้วก็อุปกรณ์การเรียน
โอ้โฮดูความคิดของเด็ก11ขวบสิครับเนี่ย
แล้วแบบน้องเขามีความพยายามไงฝึกฝนด้วยตัวเองนะของแบบนี้ต้องบอกว่ามีทั้งพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงเลยแหละ
ครับ ครับ เดือนหนึ่งก็มีรายได้เนาะช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเดือนละ 2-3,000 บาท
ใช่
11 ขวบนี่สร้างรายได้นะวันก่อน 10 ขวบที่ขายปลาทอดก็สร้างรายได้
โอ้ ใช่
ตอน 10 ขวบกับ 11 ขวบเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
พอเราย้อนมาดูตอนเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ยตอนเราเนี่ยโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะโอ้เด็กสมัยนี้นี่ความคิดดีจริงๆใช
นะฮะนี่ ต้องแบบช่วยกันอุดหนุนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเยาวชนคนต้นแบบได้นะฮะที่ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะครับ
่ ใช่แล้ว ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ